มาเลยจ้ามังกรทองของเรามาเลยมาเลยโอ้โหวายสองตัวไปเลยค่ะเหลืองรัวๆเหลืองรัวๆโอ้โหโอ้โหยาวไปยาวไปโอ้โหทุกคนก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะฟังหมวยนิดนึงนะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมวยช่วยเบ็ดนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับน้องหมวยและเกม Mahjong Way สองจากค่าย pg ค่ะทุกคนเอาละค่ะสำหรับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนี้ก็หยุดดูหน้า Playtable ตรงนี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะไปอย่างรวดเร็วนะจ๊ะถ้าไม่ทันก็หยุดดูนะทุกคนเอาละค่ะสำหรับในวันนี้เนี่ยขอเริ่มต้น bet ไปก่อนเลยนะจ๊ะแปดสิบเบาๆเอาแบบไม่ถึงร้อยนะคะทุกคนแล้วก็ auto spin กด fast ไปด้วยนะจ๊ะกด turbo spin ไปด้วยนะคะจะได้รวดเร็วทันใจนะจ๊ะไปจ้ะไปจ้ะไปกันแบบรัวๆยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า สำหรับใครนะคะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันแล้วปังยังไงมี trick ดีๆยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะส่งต่อความปังให้เพื่อนๆได้ปังกันบ้างอือหือทุกคน free game มาไวเวอร์อือหือก็สตาร์ทสิคะจะรออะไรไปจ้า โอ้โหทุกคนวันนี้เข้าไวมากแม่มาเลยจ้ามังกรทองของเรามาเลยมาเลยโอ้โหวายสองตัวไปเลยค่ะเหลืองรัวๆเหลืองรัวๆโอ้โหโอ้โหยาวไปยาวไปโอ้โหทุกคนดอกนี้จุกมากก็ big win ไปเลยสิคะ หกพันสามร้อยห้าสิบสอง super mega win ยั่วยั่วไปเลยโอ้โหทุกคนแค่ดอกแรกก็ฟาดแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าไปค่ะไปค่ะโอ้โหอีกเจ็ดรอบเหลือๆเลยทุกคนมาแล้วมาแล้วโอ้โห ยาวไปจ้ายาวไปนี่ยังไม่หมดนะคะทุกคนยังไม่หมดอือหือวายรัวๆมาน้อยแต่มานะได้ไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับอีกหกรอบจ้าพี่จ๋าโอ้โหโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งวายมาทีละนิดนะคะทุกคนมาทีละนิดอือหือได้ไปอีกเก้าสิบหกน่ารักไปไหนอือหือมาจ้าพี่มังกรทองจ๋าขอจุกจุกเลยนะจ๊ะขอจุกจุกเน้นๆไปเลยโอ้โหมาอีกสามวายอือหือตัวเชื่อมไม่มาเลยค่ะทุกคนได้ไปอีก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ มาค่ะไหลมาค่ะพี่มังกรทองจ๋าโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไงยังไงอือหืออีกหนึ่งตัวทุกคนเสียดายนะจ๊ะอีกสามรอบจ้ะ ว่าไงนี่มาอีกแล้วสองวายเหลืองเหลืองทุกคนเหลืองเหลืองโอ้โห ยาวไปยาวไป อือหือแอบเสียดายตัวเชื่อมอีกแล้วทุกคนได้ไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบสองอีกสองรอบที่เหลือจ้ายังไงยังไงเฮ้ยมาอีกแล้วมาแบบกรุบกริบน่ารักนะคะทุกคนเป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะโอ้โหโอ้โหสามร้อยหกสิบนะจ๊ะอีกหนึ่งรอบจ้า มาค่ะมาค่ะรอบสุดท้ายอืมหืมมาดู total win กันค่ะทุกคนอู้จุกๆไปเลย หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบหก เข้าฟรีเกมรอบเดียวคือคุ้มเลยจ้ะแม่ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งช่องอาหมวยช่วยเบ็ดไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะจ๊ะทุกคนว่าคลิปหน้าเนี่ยน้องหมวยจะพาเพื่อนๆแตกสุดปังปุริเย่ขนาดไหนห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ